ขอกราบขอบพระคุณและก็ขอนมัสการพระคุณเจ้าครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ลำดับต่อไปนะครับก็จะได้ให้ทั้งคู่นั้นได้ประกอบพิธีสวมแหวนหมั้น
ที่จัดงานไปวันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างค่ะ
ก็ประทับใจค่ะ ก็ประทับใจค่ะ เพราะว่าซื้อทุกอย่างก็คือครบครบทุกวงจรเลยค่ะ ก็คือเรียบร้อยงานเรียบร้อยดีมาก ค่ะ ใช
แล้วอาหารรสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
่ ก็แขกที่มาก็บอกว่าอาหารอร่อยมากค่ะแล้วพี่คิดว่าจะไม่พอสรุปเยอะมาก <laughs> ใช่เยอะมากค่ะ เหลือด้วย
ค่ะแล้วก็เรื่องของพิธีการในพิธีอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างคะพี่สาว
<laughs> ค่ะ โอเคเลยค่ะ ครบ ครบเหมือนกัน ครบถ้วนเหมือนกันค่ะ ครบถ้วนประทับใจค่ะ
<laughs> ประทับใจเนาะ
ใช่
ฝ่ายเจ้าบ่าวเป็นยังไงบ้างคะ
โอเคไหมคะ
โอเคดี
ที่ที่ไทย
<laughs> นี่แหละ